ครูขอชุดแดงแปดคน เก็ตคอปเตอร์ ออกมาก่อน นะครับ
อ่าขอเก็ตเก็ตคอม
อ่าเจ็ดคนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ครับมานี่หนึ่งทีม
โอ้อยู่ทีมเราแน่เลย
ทีม
สายต้องอยู่ทีมเรา
เราไม่ต้องเอามาก่อนอ่า ฟ้า
คุณไม่แต่ส้ม
หนึ่งสองสาม สี่เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกรวมนะสี่ห้าหกมา
เอาครูแล้วเหรอ
คอมเตอร์ไปอยู่ชุดฟ้าเก็ตอยู่ชุดฟ้า
เศษหนึ่งเลยดิครูอุ้ยน้องเกด
เดี๋ยวก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดี๋ยวเราเอามาก่อน ดูต้องการเจ็ด หนึ่ง
เศษสองใน
มีฟ้าอยู่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเราออกมาเราอยู่ทีมนี้
จานครับ พบกี่คนเหรอ
มา
จานครับ
มานี่ เดวิดครับมานี่ ของเราอยู่อยู่ทีมนู้นเจ็ด ทีมนู้นไปเลยนั่งอยู่ทีมนู้น เศษตรงไหนครับเจ็ดคนเศษเศษกี่คน เศษสามใช่ไหมครับมานี่เลยครับผมอยู่ทีมนี้เลยครับ อ่าเดวิดมานี่ครับ ไปหาเอี้ยมสีฟ้าสองตัวมาใส่ ของเรา ไปหาเอี้ยมสีส้มมาเจ็ดตัว ครับ มามาอยู่ทีมครูนี่แหละซื้อตัวเลยสิบบาท
ไม่เก่งนะ
มา
อีเก่งมาก
มาเลย สองชั่วโมงนี้ทุกคนได้เล่นเข้ากันหมดนะครับเดี๋ยวเราคุยจับชนกัน
เก่งนะอาจารย์นี่เล่นไก่ชน
อยากจะเอาอีกสักสิบรอบไหม
เอาเลยอาจารย์เอาเลย อีห้ารอบขอตายแล้ว
จาวันนี้ไม่ใช่ one shot เหรอ
ฮะ
One shot
วันนี้เดี๋ยว ครูจะอัดคลิปวิดีโอเฉพาะลูกแรกที่พวกเราเขี่ยแล้วก็เตะ ในแต่ละคู่นะ
จ้ะ
อันนั้นแหละครูเรียกว่า one one shot แต่ครูจะให้เตะสิบนาทีนะถ้ายิงปุ๊บครูก็อัดแค่ลูกเดียวหลังจากนั้นเราก็เตะกันต่อให้ครบสิบนาที
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นลูกแรกจะเป็นลูกที่ครูอัดคลิปนะ
ลูกแรกกับคนบาท
แล้วก็พอสลับครึ่ง ประตูแรกในครึ่งหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปในแต่ละคู่ครูจะอัดแค่สองลูก
โอ้ไม่น่าเลย